โปรโมชั่นวันแม่ สองห้าหกแปด รับไปเลย ชุด smart home โซลาร์เซลล์กล้องวงจรปิด และของแถมอื่นๆอีกมากมาย มูลค่าสูงสุดถึง สามแสน บาท หากคุณคือคนหนึ่งที่คิดจะสร้างบ้านให้แม่ วันนี้โอกาสทองมาถึงแล้ว เพียงจองสิทธิ์สร้างบ้านกับสตูลรับสร้างบ้าน ภายในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ รับไปเลยของแถมมูลค่าสูงสุด สามแสน บาท สำหรับลูกค้าพิเศษ สามสิบ หลังเท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ inbox เพจสตูลรับสร้างบ้าน หรือโทร ศูนย์หกสาม สามสองสาม สี่เก้าแปดห้า ฝ่ายดูแลลูกค้า หรือโทรสายตรงบังแซม ศูนย์เก้าหก หกห้าหนึ่ง สี่เก้าสามเก้า ได้เลยครับ จองเลยครับ อย่าให้โอกาสดีๆ หลุดหายไป สตูลรับสร้างบ้าน ซื่อสัตย์จริงใจ ไม่ทิ้งงาน คิดจะสร้างบ้าน คิดถึงสตูลรับสร้างบ้านครับ